คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัย แจงปม พบเส้นผมน้องชมพู่ เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนทราบได้ เผยหลักฐาน ข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดถึงเรื่องคดี และข้อวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหา คือพรากเด็ก อายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแต๋นหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผม ในรถของลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกติ หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่า วัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถลุงพล คือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก 3 เส้น ที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่ และเจอว่า เป็นใครซึ่งเชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยยังกล่าวอีกด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพล ก็มีโอกาสได้ สู้คดี เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสิน ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่า รู้แนวทางในการ ไปสู้คดี เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือน คงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจ ไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมามันอยู่ในสำนวนแล้วเราไปดูกันในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะสิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจ เคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดังก่อนตัดสินใจถอยจากกรณีที่ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนเข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะประธาน คณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ ออกมาหลังจากถอยจากมันเจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้แต่หลายคนที่เจ๊บอก ก็ไปหลงโอนและงมงาย เรา มีความดีในใจแบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึง เขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมายจนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้น จากนั้นเป็นต้นมา ตามดู1 สัปดาห์ เจ๊ลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆหันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่งคอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวีอายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้วเขาไม่รู้จักพวกคุณหรอกและไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ Choice เขาเยอะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากกลุ่ม Facebook FC แม่น้องชมพู่ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับคดีน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่ ก่อนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณในปี 65 จึงไม่น่ามีแพะ แบะแบะใครทำผิดสารภาพลดโทษ บั้นปลายชีวิตจะได้อยู่กับลูกกับเมีย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถ้าหลักฐานเพียงส่วนหนึ่งไม่ชัดศาลคงไม่อนุมัติหมายจับ และหลักฐานที่ยังไม่เปิดทั้งหมดอีกเยอะแยะเด็ดๆที่ไปเปิดตอนสู้คดี คงต้องจำนนถึงรับสารภาพได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่ทำงานรวกๆขอไปทีเพื่อให้ผตห.ฟ้องกลับได้หรอกถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยครับถัดมานะครับบอกว่า ไม่เห็นมีแพะสักตัวเห็นมีแต่จุดๆถัดมานะครับบอกว่าที่หมู่บ้าน4 กอไม่เห็นมีใคร เลี้ยงแพะเห็นมีแต่เลี้ยงควายแล้วมันจะมีแพะให้จับที่ไหนถัดมานะครับบอกว่า พ่อกับแม่รู้ดีตอนน้องหายแพะก็อยู่กับแม่ ไม่ได้ ออนใครเด้ นี่ติดตามมาแต่แรกถัดมานะครับบอกว่าไม่มีแพะมีแต่จับเต่าครับถัดมานะครับบอกว่าท่านคงไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีมาจับแพะหรอกค่ะถัดมานะครับบอกว่า มันปากแข็งคนใจบาปขอให้มันตกนรกทั้งเป็นถัดมานะครับบอกว่ามันไม่ใช่แพะแต่มันคือจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับถัดมานะครับบอกว่าเชื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถัดมานะครับบอกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนาน อุกอาจขนาดนี้น่ะควรอยู่ในนั้นตลอดชีวิตถัดมานะครับบอกว่าน่าจะมีหลักฐานอีกเยอะๆแน่ๆแต่เขาน่ะยังไม่เปิดเผยจะปรากฏในสำนวนส่งฟ้องศาลอย่างแน่นอนเลยครับถัดมานะครับบอกว่า เอาแบบผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดไม่มีโอกาสยื่นอุทธรณ์แน่ๆถัดมานะครับบอกว่าไปอยู่ไหนมาเรื่องปีที่แล้วโอ้ยนอถัดมานะครับบอกว่า ดังได้ก็ดับได้ใหญ่คับฟ้ายังเล็กกว่าฝาบ้านกลับไปอยู่ณจุดเดิมผตห.บ่แมนแพะนะไม่ใช่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC แม่น้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ 2 กรกฎาคม 64 เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะเข้าตรวจสอบประเมินค่าเสียหายที่ตรวจยึดบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเพื่อเอาข้อมูลไปประเมินราคาเพื่อฟ้องทางแพ่ง ซึ่ง มีฟ้องได้สูงสุด 2 ล้านบาท พร้อมกับอัยการส่งฟ้อง คดีอาญา คดีบุกรุกป่าสงวน ที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหา มีอัตราโทษตามที่ตำรวจปทศ.ตั้ง ข้อกล่าวหา โทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 20 ปี โทษปรับไม่เกิน 2 ล้านบาท ด้วยมีโทษปรับ ทางป่าไม้เลยต้องประเมินค่าเสียหายเพื่อฟ้องแพ่งต่อไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจัดหนักๆเลยค่ะ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นมานานแล้ว ถัดมานะครับบอกว่ามีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีทองขายทอง เงินถอนมาช่วยด่วนเลยจ้า FC รักจริงๆนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีดี สาธุสาธุ เป็นไปตามคำสาบาน ถัดมานะครับบอกว่าทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายรู้ทั้งรู้ว่า เพียงสิทธิ์ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ อ้างไม่รู้กฎหมายฟังไม่ขึ้น รู้ด้วยว่า ต้องตรงนี้หันหน้าติดบ้านตัวเอง ถัดมานะครับบอกว่า ดีเฉพาะคนเห็นแก่ตัวอย่างมัน ถัดมานะครับบอกว่ากรรมกำลังทำงาน หน้าเนื้อใจจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่า เห็นหน้าแล้วเบื่อไม่มีราคา ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ลุงจุดๆๆอยู่ในเรือนจำหรือข้างนอกคะ ถัดมานะครับบอกว่าโอนให้โง่เหรอคะ สถานการณ์โควิด หากินก็ลำบากและ เก็บไว้กิน ตอนหากินไม่ดีดีกว่าค่ะ มีสมองอยู่ค่ะ เก็บให้ลูกให้หลานกินยังดีกว่าเยอะ